ในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง การเดินทางในอวกาศกลายเป็นเรื่องปกติ บริษัท Amber Corp ส่งยานอวกาศออกไปขุดแร่จากดาวเคราะห์อื่นๆ และจับสิ่งมีชีวิตต่างดาวกลับมายังโลกเพื่อใช้เป็นแหล่งอาหาร มีตำนานเล่าว่า White Space เป็นสถานที่ที่สามารถชำระล้างความไม่บริสุทธิ์ของมนุษย์ได้ ที่นั่นไม่มีโรคภัยหรือความทุกข์ มีแต่ความกระจ่างที่แท้จริง แต่ทว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถไปถึงสถานที่นั้น เพราะมันถูกปกป้องโดยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่รู้จักกันในชื่อเทนลัง วันหนึ่ง นักล่าสัตว์อวกาศสองคนได้พบเข้ากับเทนลัง กัปตันเบลลี่จึงเปิดฉากยิง แต่เทนลังก็ใช้เกล็ดของมันป้องกันการโจมตีไว้ได้ ฮอทอนจึงปรากฏตัวพร้อมกับชุดพิเศษ เขาเล็งไปที่จุดอ่อนบริเวณคอของมัน และทำการสังหารเทนลังได้สำเร็จ จากการกระทำนี้ทำให้เทนลังอีกตัวโกรธแค้นเป็นอย่างมาก มันออกไล่ล่าฮอทอนทันที เบลลี่จึงเตรียมการยิงอีกครั้ง แต่กระสุนของเขาก็พลาดเป้า และยานก็สูญเสียการควบคุม จากนั้นจู่ๆก็มีแสงสว่างเปล่งประกายอยู่เบื้องหลัง เทนลังเข้าโจมตียานจนระเบิด ทำให้เบลลี่นั้นเสียชีวิตในทันที ยี่สิบ ปีต่อมา ลินจอดมอเตอร์ไซค์ของเธอหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ เพราะมีการ์ดยืนเฝ้าที่หน้าประตู ลินทำงานให้กับองค์กร ไอ ซี อี หรือกองกำลังปกป้องดวงดาว ขณะเดียวกัน ภายในอาคาร ริชาร์ด ลูกชายของเบลลี่กำลังประชุมอยู่กับนักธุรกิจลึกลับคนหนึ่ง ซึ่งจับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Crazy Bug ขังเอาไว้อยู่ในแก้วน้ำ นักธุรกิจคนนี้มีแผนที่ซึ่งระบุสถานที่ทั้งหมดที่เทนลังนั้นเคยปรากฏตัวตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเขาก็เสนอรางวัลใหญ่สำหรับศพของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ จู่ๆ การ์ดก็เข้ามาแจ้งกับพวกเขาว่า พวกเขากำลังถูกหน่วย ไอ ซี อี จับตาดูอยู่ นักธุรกิจจึงคิดว่าริชาร์ดนั้นหักหลังเขา และการคุยกันในครั้งนี้ก็เป็นแค่การจัดฉาก การ์ดจับริชาร์ดเอาไว้ และนักธุรกิจก็พยายามจะเอา Crazy Bug ใส่เข้าไปในหูของริชาร์ด แต่เขาก็ปัดมันออกไป ก่อนจะคว้าส้อมมาจัดการกับการ์ด การ์ดอีกคนจึงพุ่งเข้ามาเตะริชาร์ดจนล้ม แต่ริชาร์ดก็ใช้แจกันฟาดการ์ดคนนั้นจนสลบ เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนในตอนสุดท้าย ริชาร์ดเห็น Crazy Bug ตกอยู่ใกล้ๆ เขาจึงกดนักธุรกิจลงกับพื้น ทำให้แมลงตัวจิ๋วเข้าไปในรูจมูกของเขา มันสร้างความเจ็บปวดอย่างมาก จนนักธุรกิจนั้นหมดสติไป การ์ดคนที่สามจึงเปิดฉากยิง แต่ริชาร์ดก็รีบคว้าแผนที่และหลบหนีไปได้สำเร็จ ลินที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ ก็ตัดสินใจออกไปจากที่นั่นเช่นกัน สามเดือนต่อมา ลินกำลังเตรียมตัวสำหรับการปฏิบัติภารกิจลับบนยานอวกาศเอสเซประวัติการทำงานของเธอถูกลบออกทั้งหมด โดยเธอจะรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลการส่งสินค้าในภารกิจขุดแร่และจับสัตว์อวกาศ หลังจากลินออกไป เพื่อนร่วมงานก็พูดถึงความเชื่อของลินที่คิดว่า วันหนึ่งตัวเองจะได้รับการรักษาจาก White Space ไม่นานหลังจากนั้นลินก็ขึ้นไปที่ยานเอสเซและได้พบกับกัปตันซึ่งก็คือริชาร์ดนั่นเองโอเว่นน้องชายของริชาร์ดพาลินเดินชมรอบยานและแนะนำลูกเรือทั้งหมดให้เธอรู้จักรวมถึงแม่ครัวที่ชื่อบาทาลีเธอเตือนให้ลินอยู่ห่างๆแฟนของเธอที่ชื่อฮาโปเอาไว้ที่ห้องครัวมีแคปซูลแช่แข็งเก่าแก่ที่ตอนนี้ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นตู้เย็นฮอทอนผู้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เบลลี่นั้นเสียชีวิตปัจจุบันเขาเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมและกลายเป็นคนติดเหล้าเพราะความรู้สึกผิดลินกลับมาที่ห้องและเริ่มใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนตัวข้อมูลโปรไฟล์ของเธอปรากฏขึ้นทำให้เราได้รู้ว่าลินนั้นกำลังเป็นเนื้องอกและเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงหกเดือนเท่านั้นลินตรวจสอบข้อมูลที่หัวหน้าของเธอส่งมาและพบว่าลูกเรือทุกคนบนยานเอสเซล้วนมีประวัติอาชญากรรมติดตัวเธอจึงต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากในการทำภารกิจครั้งนี้ไม่นานหลังจากนั้นฮอทอนฮาโปและโอเว่นก็สวมชุดพิเศษและออกไปล่าสัตว์ที่เรียกว่าคริกเกอร์ลินคอยซักถามข้อมูลระหว่างที่คนอื่นๆทำภารกิจจนริชาร์ดนั้นรู้สึกแปลกใจเพราะปกติแล้วเจ้าหน้าที่ดูแลการขนส่งควรจะรู้เรื่องพวกนี้ดีลูกเรือได้โบกก้อนหินที่คริกเกอร์ชอบเพื่อหลอกล่อมันพอพวกคริกเกอร์ตัวเล็กตามมาพวกเขาก็โยนหินลงไปในตู้เพื่อให้พวกมันโดดตามลงไปแต่คริกเกอร์ตัวใหญ่กลับรู้ทันและถอยหนีไปโอเว่นจึงไล่ตามคริกเกอร์ตัวนั้นไปแม้ฮอทอนจะต่อว่าและเรียกให้เขากลับมาแต่โอเว่นก็ไม่สนใจเขาบินทะลุเข้าไปในรูของอุกกาบาตโดยตั้งใจจะไปดักด้านหน้ามันแต่ทันใดนั้นแสงสีขาวสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วจนโอเว่นนั้นหมดสติมีบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาบนเรดาร์ฮาโปและฮอทอนรีบผลักตู้เก็บคริกเกอร์กลับเข้าไปในยานขณะที่ริชาร์ดยิงฉมวกไปที่อุกกาบาตเพื่อให้โอเว่นที่ได้สติขึ้นมาสามารถยึดจับได้ขณะที่เขาพยายามตั้งสติโอเว่นก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าเทนลังปรากฏตัวออกมาโอเว่นรีบยิงเซ็นเซอร์ติดตามฝังเข้าไปในเกล็ดของมันลูกเรือทั้งหมดมองสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์บินผ่านไปก่อนจะดึงโอเว่นกลับเข้าไปในยานและเทนลังก็บินหายเข้าไปในแสงสว่างในช่วงมื้อค่ำลินเล่าเรื่องยานลำหนึ่งที่หายไปอย่างลึกลับขณะกำลังไล่ล่าเทนลังเธอคิดว่ายานลำนั้นอาจจะได้พบกับ White Space ถ้าหากหลุมดำสามารถเข้าไปได้หลุมขาวก็อาจจะเป็นทางออกของมันลูกเรือส่วนใหญ่หัวเราะกับเรื่องนี้เพราะพวกเขาเชื่อว่า White Space เป็นแค่นิทานหลอกเด็กเท่านั้นลินจึงเสนอไอเดียว่าพวกคลิกเกอร์มีแนวโน้มจะตามเทนลังถ้าพวกเขาตามเครื่องติดตามของโอเว่นไปพวกเขาอาจจะจับคลิกเกอร์ได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามริชาร์ดบอกว่าพวกเขาทำการ fishing หรือการล่าสัตว์อวกาศมานานพอแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ควรจะกลับบ้านแล้วหลังจากทานมื้อค่ำเสร็จหนังก็แสดงให้เห็นว่า ฮาโปกำลังนอกใจบาทาลีโดยแอบไปมีความสัมพันธ์กับนักบินหญิงที่ชื่อว่าเล็กแลนหลังจากเสร็จกิจฮาโปได้ไปหาริชาร์ดและเสนอว่าพวกเขาควรจะลองทำตามแผนการของลินเพราะว่าเขาต้องการเงินเพิ่มแต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขาไม่อยากให้ลินคอยจับตาดูพวกเขาไปตลอดริชาร์ดคิดว่าจะส่งของล็อตนี้ให้เสร็จและปล่อยลินลงจากยานจากนั้นพวกเขาคอยกลับมาจับคลิกเกอร์ล็อตใหญ่ด้วยกันในขณะเดียวกันลินได้แอบเข้าไปในห้องสื่อสารและส่งข้อความไปหาหน่วย ไอ ซี อี โดยไม่รู้เลยว่าข้อความนี้กำลังถูกดักฟังหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงริชาร์ดก็ดูบันทึกวิดีโอของเบลลี่เกี่ยวกับเทนลังและหวนคิดถึงวันที่พ่อของเขาได้มอบดาบเล่มหนึ่งให้แต่ริชาร์ดก็ถูกขัดจังหวะจากเสียงของเร็กแลนที่แจ้งว่าตอนนี้มียานขนาดเล็กสองลำกำลังใกล้เข้ามาริชาร์ดรีบกลับไปที่ห้องควบคุมและสั่งให้เล็กแลนขับยานหนีแต่ยานลำเล็กก็ปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาอย่างรวดเร็วพอรู้ว่ายานสองลำนี้เป็นของโจรสลัดพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมให้พวกมันขึ้นมาบนยานเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ริชาร์ดบอกให้เล็กแลนกับบาทาลี่ลงไปซ่อนตัวอยู่ในช่องลับจากนั้นเขาก็รีบติดตั้งอุปกรณ์ติดตามเอาไว้ที่ตู้สินค้าก่อนจะสั่งให้ลูกเรือทุกคนซ่อนอาวุธเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะพอพวกโจรสลัดขึ้นมาพวกเขาก็สังเกตเห็นลินและเข้าไปคุกคามเธอโอเว่นพยายามปกป้องลินจนเกิดการต่อสู้ขึ้นเขาถูกโจรสลัดฟันเข้าที่ขาจนได้รับบาดเจ็บและหัวหน้าโจรสลัดก็กดลินไว้กับผนังลินบอกข้อหาทางกฎหมายที่พวกเขากำลังละเมิดหัวหน้าโจรสลัดได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสงสัยจึงได้ตรวจสอบใต้เสื้อของเธอและได้พบกับตราประจำตัวของหน่วย ไอ ซี อี พวกโจรสลัดขโมยสินค้าและเสบียงทั้งหมดไปพวกมันได้ติดตั้งเครื่องติดตามเอาไว้ที่ยานเอสเซและจากไปลูกเรือทุกคนโกรธลินเพราะเชื่อว่าการส่งรายงานกลับไปยังหน่วยของเธอทำให้โจรสลัดแกะรอยจนพบกับยานของพวกเขาริชาร์ดสั่งให้ฮาโปพาลินไปขังไว้ในห้องจากนั้นลูกเรือก็ประชุมกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้เนื่องจากพวกเขามีเสบียงอาหารเหลือเพียงสองถุงเท่านั้นทำให้โอกาสที่จะทำภารกิจสำเร็จนั้นต่ำมากริชาร์ดจึงเสนอให้พวกเขาออกล่าเทนลังตามแผนที่ลินเคยบอกเอาไว้เพราะหัวของมันมีค่ามหาศาลลูกเรือทุกคนเห็นด้วยกับแผนนี้แต่ก่อนอื่นพวกเขาจะต้องจับคลิกเกอร์เพิ่มเพื่อใช้เป็นเสบียงต่อมาโอเว่นเข้าไปเยี่ยมลินที่ห้องขังและถามว่าทำไมเธอถึงมาอยู่บนยานลำนี้ลินเปิดเผยว่าเธอต้องการตามหาเทนลังและยานลำเดียวที่กำลังติดตามเส้นทางของมันก็คือยานเอสเซคำพูดนี้ทำให้โอเว่นตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วริชาร์ดเองก็ไล่ตามเทนลังมาโดยตลอดโอเว่นจึงไปหาริชาร์ดและริชาร์ดก็ยอมรับว่าที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อแก้แค้นให้กับพ่อพอได้ยินแบบนั้นโอเว่นก็โกรธที่ริชาร์ดใช้งานลูกเรือเพื่อแผนการส่วนตัวโดยที่พวกเขาไม่ยินยอมทันใดนั้นหน้าต่างของยานก็ถูกกระแทกโดยวัตถุที่เรียกว่าแอมเบอร์กริส ซึ่งมีมูลค่าสูงมาก ริชาร์ดคิดว่าเทนลังกำลังทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่โอเว่นกลับมองว่ามันเป็นกับดัก ในขณะเดียวกันฮาโปกับเล็กแลนแอบมีความสัมพันธ์กันอีกครั้ง พอเสร็จกิจทั้งคู่ก็ออกจากห้องไป บาทาลีที่ผ่านมาแถวนั้นได้พบกับเสื้อในของเล็กแลนวางอยู่ที่ชั้นวางของ หลังจากนั้นลูกเรือก็สวมชุดพิเศษ และออกไปเก็บแอมเบอร์กริสกัน รวมทั้งยังจับคลิกเกอร์ตัวใหญ่กลับมาได้สำเร็จ แต่ในตอนที่ทุกคนกำลังทำงานอยู่ พวกโจรสลัดก็โผล่มาขโมยของพวกเขาไปอีกครั้ง ริชาร์ดโมโหมาก เขารู้ทันทีว่าโจรสลัดจะต้องแอบติดเครื่องติดตามเอาไว้ที่ยานแน่ๆ ริชาร์ดสั่งเร่งเครื่องยานเพื่อหลบหนี แต่ลูกเรือก็พบว่าระบบ hyperdrive ถูกพวกโจรสลัดทำลายไปแล้ว สตัฟซึ่งเป็นช่างจึงรีบซ่อมระบบ hyperdrive อย่างเร่งด่วน ริชาร์ดบอกให้ลูกเรือกลับมาที่ยาน แต่ฮาโปยืนกรานว่าจะจับคลิกเกอร์ตัวใหญ่ให้ได้ก่อน โจรสลัดเปิดฉากยิงใส่ยานเอสเซแม้ว่าเกราะป้องกันของยานยังคงทำงานอยู่ แต่พลังงานของมันก็ค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ริชาร์ดจึงสั่งให้เรกแลนปล่อยถังเก็บของเสียออกจากยาน โดยไม่สนว่าฮาโปยังคงอยู่ที่ด้านนอก ฮาโปต้องเคลื่อนตัวหลบถังเก็บของเสียเพื่อเอาชีวิตรอดก่อนจะกลับเข้ามาในยาน พร้อมกับคลิกเกอร์ตัวใหญ่ที่เขาจับมาได้ ถังเก็บของเสียได้พุ่งชนกับยานโจรสลัดจนระเบิด แต่ยานอีกลำยังคงไล่ตามพวกเขามาอย่างดุเดือด โจรสลัดยิงขีปนาวุธที่สามารถทำลายยานเอสเซได้ออกมา แต่ในวินาทีนั้น สตัฟก็ซ่อมระบบ hyperdrive เสร็จพอดี ยานเอสเซจึงเร่งความเร็ว และสามารถหลบหนีไปได้อย่างฉิวเฉียด หลังจากที่ยานปลอดภัย ลูกเรือก็ต่อว่าริชาร์ด โดยเฉพาะฮาโปที่โกรธมากตอนที่ริชาร์ดโทษว่าเขาไม่เชื่อฟังคำสั่ง ฮาโปบอกว่าเขาช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ โดยการจับคลิกเกอร์ตัวใหญ่กลับมา ริชาร์ดเข้าไปผลักฮาโป จนฮอทอนต้องห้ามเอาไว้ไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย ในขณะเดียวกัน สตัฟกำลังทำความสะอาดแอมเบอร์กริสจากชุดพิเศษ เขาสังเกตเห็นว่าล็อกของตู้เก็บคลิกเกอร์เปิดออก พอสตัฟกำลังจะปิดมัน เขาก็พบว่าแมลงตัวเล็กๆกำลังวิ่งอยู่บนมือเขา สตัฟพยายามกำจัดมัน แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็เลื้อยเข้าไปในร่างกายของเขา มันสร้างความเจ็บปวดอย่างมากให้กับสตัฟจนเขาลืมไปว่ายังไม่ได้ปิดกรง สตัฟรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำและพยายามจะล้างตัว แต่แมลงเหล่านั้นก็ชอนไชเข้าไปในร่างกายของเขาเรียบร้อยแล้ว พอกลับมาที่ห้องพัก สตัฟก็เริ่มได้ยินเสียงในหัว และตะโกนโวยวายใส่กำแพงด้วยความหวาดกลัว ทางด้านของบาทาลี เธอบอกกับฮาโปว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ฮาโปตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เพราะการมีลูกจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงตามมา ฮาโปจึงตัดสินใจขโมยแอมเบอร์กริสบางส่วนไปซ่อนไว้ในตู้เย็นที่เคยเป็นแคปซูลแช่แข็งมาก่อน ขณะเดียวกัน ริชาร์ดได้เข้าไปเยี่ยมลินที่ห้องขัง เธอพยายามโน้มน้าวให้ริชาร์ดเลิกตามล่าเทนลัง โดยไม่บอกเหตุผลที่ชัดเจน แต่ริชาร์ดก็ไม่ได้สนใจและเดินจากไป ลินได้ใช้ทักษะพิเศษปลดล็อกประตูและหลบหนีออกไปได้ในขณะเดียวกันมีใครบางคนในเงามืดกำลังทำลายถังออกซิเจนอยู่ลินที่กำลังย่องอย่างระมัดระวังถูกฮาโปจับได้เธอจึงต่อสู้และเอาชนะเขาแต่จู่ๆสตัฟที่กำลังเสียสติก็กรีดร้องออกมาจนลินนั้นเสียสมาธิฮาโปจึงใช้โอกาสนี้ทุบหัวลินจากด้านหลังจนเธอหมดสติไปพอตื่นขึ้นมาลินก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในห้องเก็บสัมภาระและได้ยินฮาโปรายงานกับริชาร์ดว่าเธอเป็นคนทำลายถังออกซิเจนที่ห้องควบคุมเล็กแลนกำลังนอนหลับและไม่ได้สังเกตเห็นสัญญาณเตือนที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอพอเธอตื่นขึ้นมาสัญญาณนั้นก็หายไปแล้วต่อมาบาทาลีได้นำอาหารมาให้กับลินลินพยายามเสนอแผนการหลบหนีเพื่อช่วยทุกคนแต่บาทาลีก็รีบปฏิเสธอย่างไม่ไยดีหลังจากที่บาทาลีออกไปลินก็ได้ยินเสียงคริกเกอร์กรีดร้องซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เล็กแลนและริชาร์ดเริ่มได้ยินเสียงประหลาดรอบตัวพวกเขาพอตรวจสอบที่เรดาร์ก็พบว่ามียานอวกาศถูกทำลายลอยอยู่เต็มไปหมดพวกเขาคิดว่าเป็นฝีมือของเทนหลังขณะเดียวกันสตัฟได้คลานเข้าไปในช่องระบายอากาศพร้อมกับแกะสลักสบู่ด้วยมีดเขายังคงอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ปกติไม่นานหลังจากนั้นริชาร์ดก็บอกฮอทอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับถังออกซิเจนเป็นฝีมือของฮาโปฮอทอนบอกว่าบางทีคนเราก็มักจะทำอะไรบ้าๆเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังและเปรยว่าริชาร์ดก็อาจเป็นคนเรียกโจรสลัดมาปล้นยานเพื่อสร้างสถานการณ์ให้ทุกคนนั้นไปล่าเทนหลังแต่ริชาร์ดก็ปัดทฤษฎีนั้นทิ้งและบอกว่าสตัฟจะต้องรีบมาซ่อมถังออกซิเจนแต่ว่าตอนนี้สตัฟก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับในห้องเก็บสัมภาระคริกเกอร์ได้หลุดออกมาจากตู้และเข้าโจมตีลินเธอพยายามโยนกล่องและสิ่งของใส่มันเพื่อถ่วงเวลาพร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือโชคดีที่ริชาร์ดได้ยินเสียงและเปิดประตูให้ลินหนีออกมาได้ทั้งคู่พยายามจัดการกับคริกเกอร์โดยใช้ถังดับเพลิงแต่ก็ไม่ได้ผลคริกเกอร์ไล่ตามพวกเขาลงไปที่ทางเดินริชาร์ดกับลินจึงวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องปรับอากาศคริกเกอร์ไล่ตามมาทันและจับขาลินเอาไว้จังหวะนั้นริชาร์ดได้กดปุ่มปล่อยกล่องขนาดใหญ่ตกลงมาทับคริกเกอร์จนมันตายคาที่หลังจากเหตุการณ์นี้โอเว่นก็คัดค้านไม่ให้คุมขังลินอีกต่อไปริชาร์ดจึงมอบหมายให้โอเว่นเป็นคนดูแลเธอจากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดระหว่างสองพี่น้องโอเว่นกล่าวหาว่าริชาร์ดทำตัวไม่ต่างจากพ่อที่ทิ้งครอบครัวไปเพื่อออกตามล่าเทนลังความโกรธทำให้ริชาร์ดผลักโอเว่นชนเข้ากับกำแพงและพูดออกมาว่าเขาไม่เหมือนกับพ่อของเขาแม้แต่น้อยต่อมาโอเว่นตัดสินใจไปที่ห้องสื่อสารเพื่อส่งข้อความขอความช่วยเหลือและข้อความนั้นก็ถูกดักฟังจากพวกโจรสลัดอีกครั้งทางด้านของฮาโปกับเล็กแลนพวกเขายังคงสานสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องและครั้งนี้ฮาโปก็พยายามชักชวนให้เล็กแลนเข้าร่วมแผนก่อกบฏของเขาแต่เล็กแลนก็ไม่อยากทรยศริชาร์ดต่อมา ริชาร์ดเห็นหลุมขาวปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าจากนั้นเทนลังก็โผล่ออกมามันพุ่งชนยานเอสเซสอย่างแรงจนทุกคนล้มลงและเกราะป้องกันของยานก็เหลือพลังแค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอเว่นสวมชุดพิเศษออกไปข้างนอกเพื่อไล่ล่าเทนลังริชาร์ดสั่งให้ฮอทอนและฮาโปออกไปช่วยโอเว่นอีกแรงโอเว่นบินหลบการโจมตีของมันและพยายามล่อให้เทนลังชนกับอุกกาบาตที่อยู่รอบๆโอเว่นยิงเชือกไปที่ดาวเคราะห์น้อยเพื่อสร้างแรงเหวี่ยงส่งตัวเองไปที่ด้านหลังของเทนลังเขาเปิดฉากยิงใส่มันแต่สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาก็บิดร่างกายไปมาเพื่อสลัดให้โอเว่นหลุดออกไปฮอทอนพยายามพาตัวโอเว่นกลับแต่โอเว่นก็ไม่สนใจเขาฮอทอนจึงโดนเทนลังโจมตีจนได้รับบาดเจ็บโอเว่นยังคงดื้อดึงเขายิงกระสุนใส่เทนลังแต่ก็ถูกมันฟาดกลับมาอย่างแรงโอเว่นชนเข้ากับดาวเคราะห์น้อยจนศีรษะของเขาได้รับบาดเจ็บริชาร์ดบอกให้ทุกคนหลบไปเพราะเขาจะยิงฉมวกใส่เทนลังแต่จู่ๆลินก็เข้ามาปิดระบบช่วยเล็งเป้าริชาร์ดนั้นโมโหมากและทำร้ายเธอจนหมดสติที่ด้านนอกเทนลังจับโอเว่นและบดขยี้ร่างกายของเขาจนแตกละเอียดก่อนที่มันจะสร้างแสงสีขาวขึ้นมาและหายตัวไปหลังจากโอเว่นเสียชีวิตฮาโปก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆเขาบอกกับเล็กแลนว่าริชาร์ดกำลังข้ามเส้นและชี้ให้เธอเห็นว่าออกซิเจนในยานกำลังลดลงครั้งนี้เล็กแลนเริ่มเห็นด้วยกับเขาและคิดว่าการก่อกบฏอาจเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่เมื่อลินฟื้นขึ้นมาริชาร์ดก็บอกว่าพวกเขามาถึงจุดที่พ่อของเขาเสียชีวิตแล้วริชาร์ดเคยหวังว่าการกลับมาที่นี่อีกครั้งจะทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับพ่อมากขึ้นแต่ตอนนี้เขากลับสูญเสียน้องชายไปริชาร์ดคิดว่าจะกลับไปที่โลกเพราะตอนนี้ระดับออกซิเจนในยานก็ต่ำมากการออกสำรวจต่อเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปแต่ลินบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการตามหาตัวสตัฟเพื่อให้เขาซ่อมระบบออกซิเจนให้ต่างหากขณะกำลังเดินผ่านทางเดินพวกเขาได้ยินเสียงดังมาจากช่องระบายอากาศจากนั้นของเหลวเหนียวเหนอะก็ไหลลงมาลินสังเกตเห็นว่ามีปรสิตตัวเล็กๆอยู่ในนั้นเธอเดาว่าสตัฟติดเชื้อปรสิตไปเรียบร้อยแล้วแต่ลินเชื่อว่ายังมีโอกาสช่วยเขาได้เธอต้องการอาวุธป้องกันตัวริชาร์ดจึงมอบดาบของเขาให้กับลินเธอรับมันมาและบอกว่าถ้าเธอพาตัวสตัฟกลับมาได้พวกเขาจะต้องตามหาเทนลังกันต่อแทนที่จะกลับไปยังโลกทันใดนั้นยานโจรสลัดก็ตามรอยพวกเขาจนพบและหลุมขาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเทนลังเล็กแลนสังเกตว่ายานเอสเซสกำลังมุ่งหน้าไปที่พายุอวกาศซึ่งนั่นเป็นแผนการของริชาร์ดเขาคิดว่าพวกโจรสลัดจะไม่กล้าตามเข้าไปในพายุอย่างแน่นอนทันใดนั้นเองเทนลังก็สร้างคลื่นหลากสีขึ้นมาพลางตัวยานเอ็กเซสนั้นเริ่มสั่นสะเทือนและเคลื่อนที่ช้าลงเกราะป้องกันก็เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขณะเดียวกันเทนลังปรากฏตัวขึ้นมาและโจมตียานโจรสลัดจนได้รับความเสียหายอย่างหนักพวกโจรสลัดนั้นโมโห และรัวกระสุนออกมาจากนั้นหัวหน้าก็ขึ้นยานเล็กออกไปต่อสู้กับเทนลังแต่การโจมตีเหล่านั้นก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยเทนลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและทำลายยานโจรสลัดทั้งสองลำก่อนจะหายตัวเข้าไปในหลุมขาวอีกครั้งตอนนี้ระบบนำทางของยานเอสเซได้รับความเสียหายเล็กแลนจึงต้องเข้าควบคุมยานด้วยตัวเองทางด้านของฮาโปเขาพยายามชวนบาทาลีให้เข้าร่วมแผนก่อกบฏแต่บาทาลีก็ปฏิเสธที่จะร่วมมือกับเล็กแลนแต่ฮาโปก็เตือนเธอว่าหากพวกเขาไม่มีเล็กแลนที่เป็นสุดยอดนักบินพวกเขาจะไม่มีทางหนีออกไปจากที่นี่ได้สุดท้ายบาทลีก็ยอมให้ความร่วมมือเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกขณะเดียวกันริชาร์ดได้ไปตรวจสอบแหล่งพลังงานของยานและพบว่าสตัฟได้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับระบบทันใดนั้นเทนลังก็ปรากฏตัวพร้อมกับโยนยานโจรสลัดที่ถูกทำลายใส่ยานเอสเซเล็กแลนจึงทำการเผาไอพ่นเพื่อสร้างม่านควันขึ้นมาพรางตัวทันใดนั้นริชาร์ดก็ซ่อมระบบจนสามารถเปิดใช้งานเครื่องยนต์ได้เต็มประสิทธิภาพอีกครั้งยานเอสเซจึงเร่งความเร็วและหลบหนีจากเทนลังไปได้ทางด้านของลินเธอพบกับสตัฟที่ทางเดินและจำเป็นต้องต่อสู้กับเขาลินเป็นฝ่ายได้เปรียบและตัดมือของสตัฟจนขาดสตัฟจึงหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บเครื่องมือและใช้เครื่องเชื่อมเหล็กมาปิดแผลของตัวเองไม่นานหลังจากนั้นเล็กแลนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เดินไปที่ตู้เก็บของเธอพบกับสบู่ที่สตัฟแกะสลักเอาไว้ทันใดนั้นสตัฟก็โผล่มาที่ด้านหลังและผลักเล็กแลนไปชนกับตู้ก่อนจะใช้มีดแทงเธอจนเสียชีวิตเขาเดินต่อไปที่ห้องครัวและเข้าไปโจมตีบาทาลีแต่เธอก็พยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังสตัฟนั้นฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและไล่ต้อนบาทาลีจนจนมุมบาทาลีพยายามร้องขอชีวิตกับเขาโดยบอกว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แต่คำอ้อนวอนของเธอก็ไม่เป็นผลสตัฟแทงบาทาลีอย่างโหดเหี้ยมพอลินมาถึงก็เข้าไปต่อสู้กับเขาแต่เธอก็สู้สตัฟไม่ได้บาทาลีที่กำลังบาดเจ็บได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายทุบสตัฟด้วยหม้อพอสตัฟหันไปสนใจเธอลินก็ใช้จังหวะนั้นฟันคอสตัฟจนเสียชีวิตแต่ว่าบาทาลีก็เสียชีวิตไปด้วยเช่นกันที่ห้องควบคุมริชาร์ดและฮอทอนพบสัญญาณของเทนลังอีกครั้งริชาร์ดรีบใส่ชุดพิเศษออกไปข้างนอกเพื่อเผชิญหน้ากับมันด้วยเหตุนี้ทำให้แผนก่อกบฏของฮาโปล้มเหลวเพราะไม่มีโอกาสได้ลงมือริชาร์ดนั้นเปิดฉากยิงใส่เทนลังเพื่อดึงดูดความสนใจของมันเทนลังหันมาไล่ตามริชาร์ดทันทีเขาพยายามล่อมันเข้าใกล้ยานเพื่อให้ฮอทอนสามารถยิงฉมวกได้พอฮอทอนได้จังหวะเขาก็สามารถยึดฉมวกเข้ากับเทนลังได้สำเร็จอย่างไรก็ตามตอนนี้ระบบของยานนั้นล้มเหลวไปแล้วและ เอ ไอ ก็แจ้งให้ลูกเรือทำการอพยพทันทีฮอทอนรีบวิ่งไปที่แคปซูลหลบหนีแต่ก็ถูกฮาโปขวางเอาไว้ฮาโปต้องการใช้แคปซูลหนีไปกับเล็กแลนทั้งสองคนจึงได้ต่อสู้กันฮอทอนต่อสู้กับฮาโปได้อย่างสูสีแต่ฮาโปที่แข็งแรงกว่าก็เอาชนะเขาไปได้ในตอนที่ฮาโปกำลังจะสังหารฮอทอนฮอทอนได้กดปุ่มที่มือเพื่อสั่งให้ชุดพิเศษปล่อยฉมวกออกมาแทงฮาโปจนตายขณะเดียวกัน ริชาร์ดยังคงล่อเทนลังให้บินวนรอบยาน แต่ด้วยขนาดมหึมาของมันก็ทำให้ยานได้รับความเสียหาย ริชาร์ดพยายามโจมตีเทนลัง หมายจะเอาชีวิตมัน แต่เทนลังก็จับตัวเขาไว้กลางอากาศ และบดขยี้ร่างของริชาร์ดจนแหลกละเอียด ฮอทอนที่ตามออกมา ได้แต่ยืนดูเหตุการณ์ด้วยความตกตะลึง หลังจากจัดการกับริชาร์ดแล้ว เทนลังก็หันไปโจมตียานเอสเซจนระเบิด ในวินาทีสุดท้ายนั้น ลินตัดสินใจเข้าไปซ่อนในแคปซูลแช่แข็งที่เคยใช้เป็นตู้เย็น เธอเปิดการทำงานของมัน และแคปซูลก็ถูกดีดออกจากยาน ทันใดนั้น เทนลังก็เปิดหลุมขาวขึ้นอีกครั้ง และลินก็ถูกดูดเข้าไปพร้อมกับแคปซูล จากนั้นยานช่วยเหลือที่ได้รับข้อความจากโอเว่นก็มาถึงและช่วยชีวิตฮอทอนเอาไว้ได้ ฮอทอนมองดูยานเอสเซและลูกเรือลอยหายไปในอวกาศ พร้อมกับภาพสุดท้ายของเทนลังและหลุมขาว จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ